บทที่สิบสี่ มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหะตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอาตโขจะตุนังพุทธาวาสกายิกานังเทวนัง เอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิมหาวเนมหะตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตติหิภิกขุสติหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภุยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุ ปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปัญจกะคาถาภาเสยยามาติอะระโคตาเทวตาเสยยถาปินามะ ภะละวาปุริโส สัมมันชิตังวาพหิทาวา สัมมันชิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะ ละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตะวาเอกมันตัง เออัตถังสุเอกมันตังทีตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปะวนัสมิงเทวกายา สมาคตา อาคตัมหะอิมัง ธัมมะสมยังทักขินา ทักขิตาเยวะอัปปราชิตะสังคันติ อาตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตะโขภิกขโวส มาทะหังสุจิต ตังอัตตโนอุชุกะมะกังสารถีวะเนตตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติ ปันทิตาติอัตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทคีรัง โอหัจจะมะ เมชาเตจะรันติสุทธาวิมะลาจักขุ มาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวะกายังปริภูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสีเยภุยนะภิกขเว ทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุ สังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติจะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิ เต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานังเอตะ ปะระมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหังเอตะละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิกิติตะยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิตัง สุนาถสาธุกังมะนะสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัม พันเตติโขเต ภิกโตปัตตโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สิโลกะมนุสกสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันตินาโลมะหังสาภิ ภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวะ ยตวา วเนกปิลวัฏเวตะโตอามันตยิสถาสาวเกสเนเตเทวกยาวิกันตาเกวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอะมะนุสสา นาทัสนะ นังอปปิเก สัตตมัทธคุง สหัสสังอัฏฐสัตตะดิงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภาปุตาอหุงตัญจะสพังอภินยาวคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสเนรเตเทวกัญญาภิกันตาเตวิชานันทภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวะ ยักขาภุมมากปีรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานังชะ สหัสสา เหมะวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานัง สาตาคิลา ติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานัง อิเจเตโสระสสะหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานัง เวสสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชคหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนังวิโยนังสตะสหัสสังยะขานัง ปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวานังปุริมันจะทิสังราชาทัตตารัตโถปสาจติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานังทักกินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมัทธามานาภิกามุภิกุนังสมิติงว่านางปัจฉิมันจะทิสัง ราชาวิรูปโขปสาสติ นาคา นางอธิปติปุตตาปิตสาพหาโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมัทธามานาภิกามุภิกุนังสมิติงว่านาง อุตตรดันจะทิสังราชากุเวโรตาปสาสติยักขานังอธิปติ มหาราชายสิโสปุตตาปิตสาพหาโวอินทานามามาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมัทธามานาภิกามุภิกุนังสมิติงว่านาง ปุริมะทิสังทัตตระโถ ทักขิณาวิรูหะโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัทัง อัตถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัน จะนิกาสถามายากุเตนทุเวนตุนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกัมมะเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอมปัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนรุราชาชโนสโพ อาคูปัญจจิโขเจวะติมพโรสุริยะ วัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหะ ราชูพิโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหะ ตัชกากัมพรัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิ ยามุนาทัตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัตติโนเอราวโนมหานาโคโสปาคัสมิติงวานังเยนาคราเจสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตรา สุปันนาอิติเตสะนามังอภะยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป วะหะยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกะละกัญชามาพิสมาอสุราทานะเวขะสา เวปจิตติสุจิติจะปะหาลาโทนะโมจีสหะสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภริงเสนัง ราหุพัทธมุปาคะมุง สมโยธานิพัน พัททันเตภิกขูนังสมิติงวานัง อาปาจุอา อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนมัทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวานังเวนตูจะเทวา สหาริจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทัสสูปนิสา เทวาจันทมาคูปุรขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริย มาคูปุรขิตา นักขตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเตเตทัตถากายาสเปนันตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังอัฏฐาคูสหภูเทวาชระมัคขิสิขาลิวะอริธกาจะโรชา จะอุมาปุพพะ นิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตตาจะอเนชกา สุริยรุจิราอาคูอาคูปา วาสวเนสิโนทัสเตเตทัสสากายาสพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานัง สมานา มหาสมานามานุสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิ กาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวา สิโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัส ยะสัตสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขะนาสาสหะโอทาตะไคหาปะโมกขาอาคูเท วาวิจักขนาสัมทามตาหาลคชามิสกา ยะ จะยะสัตสิโนทนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสสิเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามากัต ตกา จะยสัสสิโนดัมพิตกา รามเสถา โจตินามาจะอาสวานิมานะลติโนอาคู อาถาคูปรมิตา ทัสสิเตสัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวานังสติเตเทวานิกายาสเพนานัตตเวนโนนามันวเยนะอาคันสุนเยจันเยสติสาสหะปะวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาส วะโอคะ ตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมะปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะ สมิติงวานังสหสพมโรกานังมหาสพมพิธิตติอุป ปันโนสุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจจปัจเจก วสวัตติโน สันเตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตจะลับสัพเพอภิกันติสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนวิกามิปัญจะ กันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธถาราเคนะพันธวัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุตจิตถาโกจินังอิติทัตตะมหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสรังกตวาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอะสะยัง วะเส ตัญจะสัพพังวิญญายะวะขิตวานะจักขุมาตโตมันตเยสถาสาวเกสเนระเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะลาเคหิปกมุงเนสังโลมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาตีตายัสสจิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ อิสิทิติม ติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปรินิมิตะปุญญาธิกา รัสสะสัพพันตรายา ยะนิวารณะสมัทธัสสะภะวะภะคะวะโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสะมหาปุริสะลักขณานุภาเวนะอสีตยานุภาชนะ นานุภานะอัตถุตตะ ละสตะมังคะลานุภาเวนะสัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปะระนิมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาระนิมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปา ระมิตานุภาเวนะ สีศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐัง อัฏฐังขิ ขิมักกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภระญาณานุภาเวนะสัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะ รัตนัตต ยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปปัฏฐ วะตุขะ โทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุหังสมิจฉันตุทีคา ยุตาตุหังโหนตุสตะวัสสะชีเวนะสมังขิโกโหนตุสัพพทาอากาสปัพพะตะวนะภูมิคังคามะสห สมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ สัพพ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเต นกตยขาภูตานังปาปะคะหะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตยขะภูตานังปาปะขหะนิวารณาปริสสานุภาเวนะหันตวาเตสังปัทเวนะขัตตยขะภูตานุภาเว ขะภูตานังปาปะขะ หะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวบทที่สิบหกพันเท ภัทเทกรัตตคาถา อ ตีตังนาน นะวาคะเมยะ นัปปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่มงไม่มุ่งหวังไม่ควร มุ่งยะถาตีตัม ปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งที่ได้ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็อันเป็นละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัทธะตัทธะ วิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุภรูหเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญ ธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะ กิจจมา ตัปปังโกชัญ ญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะ หิโนสังฆรันเตนะมหาเส เนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนานั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิขะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่ง เจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภินหปัญจขเวกขณ ปาฐะ ชรัมโม หิ ชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิ เยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นกัมมัสสโกมหิกัมมทายาโท กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะ เป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวกขิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญสาธุ